จุบันนี้ คือไมค์หมดหนี้ แชมป์สองร้อยสมัยจากรายการไมค์หมดหนี้เสียงปรบมือดังๆน้องไรอัลกาจบัณฑิตครับ
รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแต่มาปังให้รับทุกคำสตางค์แบงค์พัน โบราณท่านสอนให้พรที่ใจยิ่งใหญ่ให้ความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันสมใจต้องมนให้พรพระมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีไม่ใช่ กราบพ่อโสธรที่ขอพรท่านหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อใส ไหว้หลวงพ่อสอนวัดมังกรและวัดอีไข่หลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจแวะวัดไตรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จับอะไรขอให้พบเงินพบทองทุกอย่างโชคดีแต่ไม่มีทำอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายก็ได้มาชมเพลงบรรเลงอยากไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแบงค์ จากลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าล่องใต้ขี่เครื่องบินให้ไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกทุกแดน ผิวผ่องยอมย้ายให้สดใสนะใจแอน ได้ขอเป็นแฟนคุณแม่คนสวยผมรวยทางเดียว เฮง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  รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแต่มามาเพื่อรักทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จับอะไรขอให้พบเงินพบทองทุกอย่างโชคดีแต่ไม่มี ทำอะไรขอให้เฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายก็ได้มาชมเพลงผมบรรเลงอยากไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแดง รวยๆปังๆนะครับให้รวยรวยรวยสมใจ เฮงๆทุกคนนะครับโชคดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมามาให้รักทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบนี้ ฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับมีเงินให้นับไม่สามไม่สิบที่ดินตัวเองแม่สาวแม่ไม้ทั้งหลายมาชมเพลงชมทะเลกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่ามาแน่ โชคดีแบบนี้เนี่ยจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง
เสียงปรบมือต้อนรับไรอัลกาจบัณฑิตครับ
สวัสดีครับนะฮะทุกทุกท่านทั้งซ้ายและขวานะครับข้างหน้าข้างหลัง รอกันนานไหมจ๊ะ ฮะ นานมากเลยเหรอ โอ้โหนี่ก็หลับก็ตื่นมาเหมือนกันนะครับผมข้างหลังมีไหม ครับผมมอไซค์สีดำมากแล้วนะครับ อ่า จ๊ะอาจับเลยโอ้โห
มา
จ้าจ้าจ้า
สวดสวดไปอ่า
ครับผมครับผมครับ
โอเค
มืออาจจะเปียกนิดนึงนะครับเพิ่งออกจากตู้เย็นมาเมื่อกี้
เหรอ
โอเคมาต่อเลยฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ